เลขลาวแน่มื้อนี้
ซื้อเลขลาวก็ได้แม่นบ่
ซื้อเลขลาว เลขหนูบอกมันชอบออกเลขลาวเด้
บ่เอาซื้อทั้งไทยทั้งลาว
บอก FC ซื้อลาวแน่มื้อนี้
เอาตัวใดตัวใดบอกเลขเขียนหยังเว้ามา
บอกว่าบ่ให้
เครียดว่าฝันว่ากินข้าวฝันว่าได้กินข้าวเลขสิออก89พอเลขออกมาโทรไปถามนนทิยานนทิยาข่อยฝันว่าข่อยได้กินข้าวเลขสิออก89มีคนลงทุนให้ข่อยบ่
เออ ว่า
ป๊าดไผสิลงทุนซั่นดอก
อะไร นนนั่นยานว่า
เว้าได้จังไดฝันว่าสิออก
บ่ออกโทรศัพท์นะว่า กินข้าวข้าวก็เป็นแปด ปากเป็นแปดเนาะข้าวก็เป็นเก้าเนาะ
ปากก็เป็นปากเป็นแปร
บ่ออกโทรศัพท์บัดนั้นยังบ่ซื้ออยู่
เว้าอยู่ไผสิกล้าซื้อเนาะ
บัดนี้ ยังสินำมาเอาอีก
เว้าลอยๆแหมเอาตัว บ่ยอมเด้
แต่อยากหัวนะ
เอาตัวได้ยินแล้วงวดนี้ว่าเลขบ่ออกตัวนี้ให้เตะปากนี่ละหังสิเอาคัก ไปหามาเลยอยู่ไสตัวใดผู้ใดให้มา <laughs> หยอกกันพี่น้องเนาะ FC หยอกกันเด้อค่ะแม่วาดนี่มื้อนั้นเพิ่นศูนย์ว่านนทิยาบ่ซื้อ
บัดนี้อันเลข
เพิ่นเลยว่ามาให้บ่บ่ให้แล้วเลขเพิ่นว่าบัดนี้ให้คือเก่า
อัน แล้วมึงมื้อเลขออกนั่นโทรไปหาน่ะนนทยาบอกให้ซื้ออัน8998เนี่ยก็บ่รับโทรศัพท์
รับที่ไหนมือเลขออกสายเป็นร้อยพุ่น
แม่คนโทรมาบ่โทรศัพท์บ่ว่างจักเที่ย
คนโทรมาเอาเลขลง
ว่างนี่โทรติดอยู่แม่โทร
ข้าวก็บ่ได้กิน
แม่นบ่
ติดอยู่แม่น
โทรติดอยู่บ่ได้รับบางครั้งเวลากินข้าวก็แทบบ่มีโทรศัพท์มีตั้ง4เครื่องจักสิรับเครื่องใด เฮ็ดหน้ามันเครียด
บ่เครียดแล้วเนาะข้อยก็เครียดเด้อ
แม่นเนาะ
เป็นข้อยก็เครียดเป็นข้อย
เอาไปแล้วบ่ซื้อ
จัง
อันพ่อใหญ่นั่นซื้อ
ก็เครียดคือกันล่ะ
อันแม่ว่าถูกเลขบ่พะนะ
น่าจังไม่ว่าเครียดบ่ได้พอหานาทีพี่น้องข่อยเว้าเดี๋ยวเราก็ใจอ่อน
ถูกเลขบ่พะนะ เอ้ยถูกอยู่8998เจ้าบอกข่อยพะนะมาซื้ออันนี้นำหนูนำของน่ะ
แต่ บอกโลดบอก FC เพิ่นถือเพิ่นก็ซื้อของซอยสิแพงให้หยังเลขเดี๋ยวนี้
มื้อเลขออกมื้อเลขออกแม่ว่าได้ตัวใดโอ้ยเขามาให้8998โอ้ยก็ไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนพะนะซื้อลอตเตอรี่ไปถึงแล้วเลยซื้อใต้ดิน มันออกข้างบนแม่นบ่
แม่ดอกข้างบน
ออกข้างบน เออแต่ว่ามื้องวดนี้บ่ให้นนทยามาจังได๋ก็บ่ให้ดอก
เครียด
บ่ให้บ่หนีแล้วนอนอยู่นี่แล้ว <laughs> ไปวาดเครียด อดได้บ่ บ่ให้บ่หนี ให้คือเก่าเอาคือเก่าได้ยินเพิ่นว่าคันเลข ตอนนนทิยาบ่ทันตั้งกล้องเพิ่นบอกว่าคันเลขบ่ออกตัวนี้ให้เตะปากนนทิยาเลยฟ้าวตั้งกล้องเพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้
คันหลัง
แม่วาดเราบ่เครียดบ่เคยพอหานาทีพี่น้องเราก็เซาเครียด
เออ ได้เลขนั่น 16ได้เลขอันนี้
เคยได้เงิน FC อยู่เนาะ งวด78
6กับ59มา
งวดนี้ได้16กับ59ตัวใดเน้นตัวใด
เน้
คันบ่ออกได้เตะปากตัวใด
นหาเก้า
เน้นหาเก้า
เน้นบนหรือเน้นล่าง
เฮ้ย ลงลางเลย
59
มันตกลงลางเลย ซื้อรถ
บ่
59 16ก็ต้องซื้อกัน
มี16กับ59สองคู่
16 แม่น
เน้น59ล่าง
แม่น
16เด้บนหรือล่าง
16 นี่บ่ต้องกลับ 16
559ก็บ่ต้องกลับ
5995กลับอยู่
บอกโอ้ยพ่อกระเทินกลับหมดโลดเนาะ
กลับเบิดแล้ว
กลับมาเลย
ไปนู่นแม่สิเขียนแม่สิถือกล้องให้ตัวไปถือ
โอ๊ย เว้าไปนี่ อัน FC ก็บ่ซื้อนำคือเก่า
บ่ไปเขียน ซื้อโพด อันงวดนี้เว้าคักปานนี้งวด
เอาให้หยังเลย
งวดนี้มาแทนเด้อค่ะลงทุนนำแม่วาดหลายๆเด้อค่ะ
ว่างหัน
FC เพิ่นน้อยใจ
งวดว่างหันเพิ่นว่าเพิ่นเครียด <laughs> ห่วยเว้ามาได้จังใดฝันว่าได้กินข้าว
<laughs> เพิ่นน้อยใจแล้ว
อุตส่าห์เว้าความฝันออกโทรศัพท์
เลขสิออก 89ผู้ใดสิกล้าลงทุนนำเนาะ
ออกเว้าออกโทรศัพท์แม่ว่าข่อยเบิ่งเจ้าอยู่เจ้าบอกว่ากินข้าวน่ะปากเป็นแปดข้าวเป็นเก้า อันไปยังบ่ซื้ออยู่แหมนะ มันเคืองคา
ก็ลองว่าฝันว่าผีหน้ามาบอก8998บางแม่ผู้ใดบ่กล้าลงทุนนำ
บอกตัวใดก็เคือง บอกตัวใดก็เคืองคาเคืองคา
แม่นมันเป็นเลขดังเลขอั้นเลขจ่ายเครื่อง
เลขดังอยู่นี่มันบ่อันนี้แม่ยายเป่าบ่อันดิ ยายบ่ซื้อนำนั่น
บ่
89เราบ่ซื้อ98เราได้ยินอันหนูบอกว่า8ปากเป็น8แม่เข้าเป็น 9แม่
โอ้แล้วซื้อบ่กลับ
เราเลยซื้อ89เราบ่ซื้อ9เราบ่ซื้อ98
แล้วงวดนี้บอกเราไป95กับ16บอกเราไป
บ่แม่นซื้อแล้วก็บ่ นั่นดอก
บ่แม่เราคือขายของพร้อมเน็ตดอกไม้พร้อม
นี่กูซื้อเลขบ่ถูกบ่บอกเขาอ้าวเลขเขาต้องกลับเนาะเราถือกันแล้วกลับ
แม่นซื้อเลขมันต้องกลับเลขหางเดียวเนาะ
คนบ่มีดวงถือไหนก็บ่ถูก
น้องนุ่นกำลังเขียน
ยายเป่าน่ะเราบ่อันดิยายเป่าน่ะ
บางเจ้าก็ว่าอั้นแถวบ้านเราบางเจ้าก็อั้น
นั่น ซื้อเด้องวดนี้ซื้อเด้อถ้าบ่ซื้องวดนี้งวดหน้าบ่ต้องมาเอา
ซื้อ ซื้อ
เลขมีสองตัวหนึ่งไหม
เงินน้ำหน่อย
ฟังได้อพี่น้อง FC แม่วาดว่าให้ไปแล้วบ่ซื้องวดหน้าบ่ต้องมาเอาเครียดแล้วเพิ่นว่า
อือ
เครียดพอหามื้อบ่คนนี่ เห็นหน้านนทิยาใจอ่อนเบิดล่ะ
เพิ่นโทรบอกให้นนทยาอย่ามาเอายังมาอยู่
ไหวมาตัวเจ้าบ่ใหญ่ข่อยมาจะไปอยู่ภาคใต้พุ่นเจ้าบ่ถึงมาอยู่เขตอำเภอห้วยเม็ก
<laughs> ข้อยสิหนีอยู่ข้อยสิหนีไปเกาหลีอยู่ข้อยสิไปเกาหลี
หนีไปไสวะ
แม่
อยู่
สิไปเกาหลีหรือไปอิตาลี
เน้น 16กับ 59แม่เน้นตัวใดคะ
หยอกเพิ่นพี่น้องเพิ่นบ่เครียดดอก
หรือว่าส่ำกันเลย
กัน
ส่ำกันเนาะค่ะแม่
วงกลมไว้โลด บนล่าง
มันสวยนี่ก็มันมาเอาดูเนาะเลขบ่ถูกก็มันมาเอา
น้องนุ่นเพิ่นจะเขียน มาคือเก่า ห้วยมีเข้ามีหลุดเนาะเข้าซุงวดแม่วาดสิไปอยู่ไส
เลยหมุนมุดบินหนีเลยแหล้วค่ะเขาซึ่งมา
เขาผู้งวดเด้ถือเขาผู้งวดเด้ FC ยังบ่ซื้อนำ
แม่เมื่อวานคนหลายบ่ค่ะ
เขียนแล้วไปเอามาโซ่ให้เพิ่นเด้อนี่
บ่มีคนดอกขายของบ่ได้บ่มีคน คนบ่มี คนมี
อ้าวเลขแม่วาดมีส่ำนี้เด้อ16กับ59 16กับ59
5995
แม่วาดมั่นใจแฮงเด้อค่ะเพิ่นว่าคันบ่ออกให้เตะปากเลย <laughs> เว้าเล่นเด้อค่ะ
คันบ่ออกมาเตะปาก
FC อย่าซีเรียสเด้อค่ะหนูเว้าเล่นซื่อๆแม่นค่ะ
เอ้าว่าอัน87แม่แหม อันคันบ่ออกให้เตะปากแหม
มันออกอีหลีแดงวันนั้น
บ่แม่นผีหน้าผีหยังมาบอกนี่แม่ฝันนี่ แม่ฝัน
แสดงฝันแม่นคักอีหลีเดะ
วันนั้นเพิ่นได้เงิน FC ตั้ง40,000เนาะ78นะงวดนั้นเพิ่นก็เว้าจั่งซี้ล่ะบ่ออกตัวนี้มาเตะปาก
แม่ แม่ได้ลอตเตอรี่มันบักหลายนะ
อ๋อ
มันบ่ออกก็เตะปากออกอีหลีแหม
<laughs> เพิ่น
โอ้
เพิ่นย้านถูกเตะปากก็เลยออกอีหลีเลย
ผัว ผัว
เพิ่นเว้าม่วนเด้อพี่น้องเด้อนะคะเป็นแนวทางนะคะทางช่องเฮาก็บ่มีหยังดอกค่ะหยอกกันเพิ่นบ่ให้ก็มาคือเก่าหน้าแม่บ้านบ่กล้าใจดำใจร้ายปานนั้นดอกให้คือเก่าเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนนทิยาว่าเลขมันมีแค่สองคู่มันบ่หลายคู่
เว้าหยอกกันเด้อค่ะ แม่นค่ะมันน้อยๆคู่นะคะบ่หลายเป็นตาซื้อ
โอ้
บ่หลายโตเลขสองคู่ ใกล้ๆมื้อก็สิมาใหม่เพื่อเพิ่นฝันสามโตเพราะว่าสองโตมาเอาไปแล้วเพื่อโค้งสุดท้ายแม่วาดฝันสามโตแล้วพอเสี่ยงฝันบ่เดี๋ยวนี้ผีหน้ามาบ่
บ่ บ่ฝัน
อืม
เพิ่นได้ไปขึ้นอ้อยบ่ทันตัดเนาะ ได้ไปรับจ้างอันเกี่ยวข้าวซอยรถเกี่ยวบ่
เมื่อวานนี้เราไปขนข้าวซอยเขาฝนตกบ่ได้ตากเลยนี่
โอ้ยฝนตกห้ามข้าวสงสารคนเนาะ
อืมฝนตก
ตก
ข้าวตากเต็มอยู่ฝนตก
ตากเต็ม
บ่กล้าเกี่ยวเลยนี่สิปล่อยมันแห้งคาต้นจั่งเกี่ยวแล้วก็เอาขึ้นเล้าเลย
แม่น แม่นแห ให้มันเลยอั่นฝนก่อนจั่งเกี่ยว
แม่นเฮ็ดแบบสบายๆบ่ต้องไปซีเรียส
บัดนี้มีแต่สิออกหน่อแล้วน่ะ เนาะ
อันตรายเด้อเกี่ยวตอนนี้
ฝนแม่นตกเบิดมื้อแม่หัวแต่สิเซาตกนี่แหม
อืม
ขายบักกอกบ่ได้กี่จาน
ถุงเท่าไหร่เนี่ย
อันจานละ20 สามจาน50 ไปใส่ตำบักหุ่ง
นี่จานละ 20 สามจาน50 แม่ค้าขายส้มตำมาเหมามะกอกให้แม่วาดแหน่เด้อค่ะ
พ่อใหญ่เสี่ยงไปเก็บ อันไปเฮ็ ดนาซอยอันไปขนข้าวซอยเขาเลยเห็นบักกอกเลยเก็บมา
เอาไปดองไว้
ได้ถุงปุ๋ยหนึ่ง
นะคะ
แบกย่างไปเรือนพู้น
สุกหมดแล้วเนาะ
<laughs> ไปรถอีแตนนำเขา
ต้องเอาไปอัดตู้ไว้ ใช้ตรงนู้นเอาเลขมาอีกตรงนั้น
ใส่ตู้เย็น มีสุกมีบ่สุก
อืมนี่เด้อค่ะ
บ่เฮาเสียคัดเอาแต่หน่วยอันบ่ทันสุกก็บ่ได้เนาะ
ผู้ใดมาตลาดดงกระแนงก็แวะมาอุดหนุนแม่วาดนี่เด้อค่ะ
เลขดังตัวใด อันซื้อแหน่เด้อ FC เอ้ยเลขนี่
เลขมีแค่สองคู่
ซื้อแหน่เด้อ เลขไผ
ไปกลับบนล่างแม่วาดว่าเอาไปแล้วก็ซื้อแน่เด้อคันไปแล้วบ่ซื้อเพิ่นว่าสิ
อันนี้เลขไผนี่ เลขไผนี่ลูก
พ่อโจโทรสัมภาษณ์ค่ะ
บ่ให้นะคะ
ฮะ
16 กับ 59นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งแนวทางของแม่วาดนะคะ
พวกขายผ้าใบ
เลขมีแค่สองโต
นี่เลขเพิ่นบ่ คือตรงกันกับเลข
นะคะขอบคุณแม่วาดหลายๆที่แบ่งปันนะคะให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่วาดนะคะ
ซื้อแหน่เด้อ FC ซื้อแหน่เด้อซื้อลองเบิ่ง
FC ผู้ใดมาตลาดได้ยินว่าแม่วาดบ่ให้อย่าน้อยใจเด้อค่ะเพิ่นเว้าเล่นกลับมาหาเพิ่นคือเก่าเพิ่นให้คือเก่านะคะ
ซื้อลองเบิ่งเลขบ่กี่โต
นะคะ
มันน้อยๆคู่เด้อค่ะมันน้อย
ค่ะ FC โชคดีกับแนวทางของแม่วาดนะคะ
ลองเบิ่งถูกงวดนี้ล่ะ อืม